สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับผมและวันนี้เราอยู่กับ EQS 450 Plus นะครับจากทาง Mercedes-EQ นั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีทางพี่กาย มาแนะนำเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ
ในรถรุ่นนี้ของทาง
ครับ สวัสดีครับ
Mercedes-EQ นั่นเองนะครับ
EQS 450 Plus นะครับ ในคันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับชุดแต่งที่เรียกว่า AMG Body Styling นะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้านะครับล้อแม็กการดีไซน์ด้านข้างหรือด้านท้ายเนี่ย
ครับผม
ได้อารมณ์ของความสปอร์ตจาก AMG แบบเต็มที่เลยฮะ ครับผมถัดมานะครับแน่นอนโดดเด่นเลยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย Mercedes-Benz Star Grille นะฮะซึ่งก็จะให้ มีมิตินะครับที่เขาเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวโลโก้เนี่ยเขาเล่นแสงอยู่ตลอดเวลา นะครับเพื่อให้เข้ากันกับไฟ Daytime Running Light รูปแบบใหม่นะครับซึ่งยาวต่อเนื่องตั้งแต่ด้านขวาจรดด้านซ้าย
โอ
แบบสุด้ขอบกันไปเลยนะฮะ
กลางคืนนี่คือน่าจะแบบเด่นมากๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับทั้งกลางคืนและกลางวันมาถึงตัวไฟหน้าของเราเลยครับนอกจากให้ความสวยงามแล้วก็ได้อารมณ์ถึงรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเรายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Digital Light ครับ ซึ่งที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับมีความละเอียดต่อไฟหนึ่งข้างเนี่ยมากถึง 1.3 ล้านพิกเซล สองข้างรวมกันนั่นคือ 2.6 ล้านพิกเซล
โอ้โหคือตอนแรกอะผมทดสอบในเบนซ์มาหลายรุ่นที่มันเป็น
ฮะ
Multi Beam LED ผมว่ามันสว่างแล้วนะเจอตัวนี้นี่น่าจะแบบโอ้โหมีความสว่างแล้วก็สีมันน่าจะนวลๆกว่าแล้วก็มีความที่
ครับ ครับ เราปรับให้เข้ากันกับธรรมชาติแล้วก็ประเมินจากภายนอกบรรยากาศต่างๆแล้วก็
อ่า อืม
ปรับตัวไฟเนี่ยให้เข้ากันแล้วก็นอกจากในเรื่องของความคมชัดแล้วก็ยังทำให้สบายตาไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับเองนะครับหรือว่าจะเป็นผู้ร่วมใช้ถนนด้วยและที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยเรา
อืม อืม
มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยเยอะมากซึ่งเราไม่ได้ มอบความปลอดภัยและแจ้งเตือนสำหรับผู้ขับขี่อย่างเดียวนะครับตัว Digital Light เนี่ยยังสามารถที่จะสร้างสัญลักษณ์บนพื้นถนนครับ
อืม มันจะเป็นยังไงบ้างครับพี่กาย
ยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวรถทราบจากระบบออนไลน์
อืม
ว่าถนนด้านหน้าเนี่ยมีการซ่อมบำรุงอยู่นะครับตัวรถก็จะใช้ไฟหน้าเนี่ยนะครับ
หืม
แสดงเป็นสัญลักษณ์นะครับรูปรถตักบนด้านหน้าของตัวรถบนพื้นถนน
อือฮึ
นะครับอย่างแรกเลยคือแจ้งให้กับคนขับทราบเพราะจริงอยู่ครับคนขับมีหน้าจอทั้งเรือนไมล์ มีทั้ง head up แต่คนขับมองถนนเป็นหลักถูกไหมครับดังนั้น
ครับผม
การแจ้งเตือนที่ถนนเนี่ยก็ถือว่าช่วยบอกคนขับด้วยและที่สำคัญครับบอกเพื่อนร่วมถนนด้วยว่าด้านหน้าเนี่ยมีอันตรายอยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นซ่อมบำรุงอยู่หรือมีหิมะอยู่นะครับหรือว่าเป็นการเบรกแบบฉุกเฉินตัวรถก็จะแจ้งคนอื่นด้วยครับ
แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าฉายบนพื้นถนนเนี่ยแล้วเกิดมีรถด้านหน้าใกล้ๆเนี่ยครับผมเขาจะไปฉายบน <chuckles> ตัวรถไหมครับผม
อ๋อไม่ครับไม่เพราะว่าตัวนี้เรามีกล้องด้านบนครับ ตัวนี้เลย 2 ตัวครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับเรดาร์ด้านหน้า เพื่อดูระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้า ดังนั้นตัวสัญลักษณ์ที่แสดงเนี่ยจะอยู่เฉพาะพื้นถนนเท่านั้น
อืม
สมมติถ้าเข้าใกล้คันหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยตัวโลโก้เขาก็จะถัดลงมาถัดลงมาใกล้เรื่อยๆไม่ไปวางไว้บนรถคนอื่นแน่นอน
อืม อ๋อก็ <chuckles>
<laughs> แต่งรอบคันแบบ AMG แล้ว ล้อต้อง AMG เพื่อให้มีความเข้ากันนะครับในเรื่องของการออกแบบตัวนี้มาพร้อมกับล้อ
อืม
AMG Multi Spoke นะครับขนาด 21 นิ้ว
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นล้อที่
โอ้โฮ
มีขนาดใหญ่นะครับและเป็นล้อที่ดีที่สุดในรถยนต์ EQS แล้วเราเลือกมาใช้สำหรับเวอร์ชันประเทศไทยด้วยครับ
ว้าวโอ้โฮลายดีไซน์เขาดูหรูหรามากๆเลยนะครับ
ครับซึ่งในนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของความสวยงามนะครับและซ่อนฟังก์ชันที่ช่วยลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของตัวล้อที่พ่นลมออกมาด้วยครับ
โอ้
รถคันนี้นะครับจะสังเกตด้านข้างนะฮะจะมีความต่อเนื่องในงานออกแบบมากๆนะครับซึ่งนอกจากเราใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า
ครับผม
Sensual Purity แล้วเนี่ยเราใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Aerodynamic Art หรือศิลปะของลมนะครับเพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยมีความต่อเนื่อง แต่เราไม่ได้มองเพียงแค่ความสวยงามเพียงอย่างเดียวครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมาในเรื่องของการช่วยลดการใช้พลังงานของรถด้วย นั่นก็คือทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยที่
อืม
EQS นะครับ ค่า CD อยู่ที่ 0.20 นะครับ
โอ้ครับผม
เมื่อลดแรงต้านทำให้รถเนี่ยประหยัดพลังงานถูกไหมครับ ดังนั้นก็จะช่วย ยืด ระยะในการขับขี่ต่อการชาร์จได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้โฮคันนี้น่าจะได้ไกลอยู่ใช่ไหมครับพี่กาย
ครับซึ่ง Electric Range ของเจ้ารถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 770 กิโลเมตร WLTP ต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ
โอ้โฮไกลมากๆเลย
ครับ
<laughs> แล้วก็เขาจะตัวนี้เนี่ยอ้อเดี๋ยว การชาร์จเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงที่ชาร์จดีกว่า
ได้เลยครับ
เราถามช่วงล่างก่อนตัวนี้เป็นยังไงครับพี่กาย
ครับ ช่วงล่างตัวนี้เป็นถุงลม Airmatic นะครับสามารถที่จะเลือกปรับได้ตามโหมดการขับขี่
อืม
Dynamic Select เลยไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort ช่วงล่างก็จะเน้นแบบนุ่มนวลหน่อยนะครับ หรือจะเป็นแบบ Sport ก็จะปรับตัวเตี้ยลงหน่อยตามความเร็วนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว
อืม
Vehicle Racing ก็คือโหมดยกรถพิเศษนะที่เอาไว้ช่วยเวลาที่เราไปในพื้นที่เสี่ยงอันตรายที่ใต้ท้องจะติดก็สามารถยกตัวรถขึ้นได้ครับ
อ๋อ คือบางคนเนี่ยเขาคิดว่ารถแพงๆอาจจะต้อง คิดถึงเรื่องนี้ด้วยเวลาเราไปที่ที่สันเยอะหรือว่าเนินใหญ่อะไรอย่างงี้
ขึ้นห้างอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะช่วยยก ตัวใต้ท้องรถเนี่ยให้ปลอดภัยได้ด้วยครับ
อืม
มือเปิดประตูแบบ Seamless Door Handle นะครับ ซึ่งตัวนี้หลายคนเห็นแล้วที่มีอยู่ในรถยนต์
อืม อืม
S-Class นะครับแต่ตัวนี้มีความพิเศษเพิ่มมากขึ้นด้วยการใส่รายละเอียดการออกแบบด้วยการมีไฟเรืองแสงล้อมรอบมือเปิดประตู
อืม อ๋อครับผม
นะฮะเวลาเราปิดล็อกรถเข้าไปเนี่ยนะฮะ ก็จะมีไฟเป็นขอบ
อืมแต่เขาทำเรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะครับผม
ครับ ก็เช่นกันครับไม่ว่านอกจากเรื่องดีไซน์แล้วเนี่ย
อืม
ยังห่วงในเรื่องของการไหลเวียนของลมอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า EQS เพื่อให้ลมเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
smooth ที่สุดไร้แรงต้านให้มากที่สุดในเรื่องของ
อืม
ค่าแรงเสียดทานนั่นเองครับ
อ๋อแล้วตัวมือจับประตูเนี่ยเขาเวลาเราเดินมาเขาจะ เด้งออกมาหรือว่าเราต้องกดปลดล็อกครับถึงจะ
ก็จะมีการใช้งานทั้งหมด 3 รูปแบบครับสำหรับตัว Seamless Door Handle นะครับก็คือเวลาเราเดินเข้ามาใกล้ตัวรถนะครับรถเขา
ครับ
detect เจอกุญแจแล้วเนี่ยเขาจะยืดมือเปิดประตูออกมาเพื่อต้อนรับเรา
อืม
นะครับหรือกรณีที่เราอาจจะ ยังไม่ได้ขึ้นรถในเวลาที่เขากำหนดนะครับแล้วมือเปิดประตูเนี่ยเขาหดกลับเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะแตะที่ตัวมือเปิดประตูเนี่ยเขาก็จะยืดออกมาได้นะครับเนี่ยฮะเวลาแตะ
อืม
เขาก็จะยืดออกมาลักษณะประมาณแบบนี้นะฮะ
อ๋อโอ้โฮล้ำมากๆ
นะครับหรือถ้าจะล็อกก็แตะตัวนี้เขาก็จะล็อกไป
<laughs> อื
นะครับหรือก็
ม
back to basic เลยฮะ กดกุญแจเอาหลายคนสงสัยครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
<laughs> ครับ
ไม่มีน้ำมันเครื่องให้ถ่ายไม่เหลือน้ำมันเกียร์ให้ถ่ายไม่มีอะไรแล้วแล้ว
อะฮะ
service รถล่ะทำยังไงซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็แนะนำนะครับให้เอาเข้าศูนย์บริการเนื่องจากว่าศูนย์บริการของเราเนี่ยจะมีในส่วนของตัวตรวจวัดต่างๆเนี่ยตามค่ามาตรฐานที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยดังนั้นเราเลยบล็อกไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเปิดฝากระโปรงด้วยตัวเอง
อืม อืม อา
นะครับต้องผ่านขั้นตอนในการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะเปิดและก่อนที่จะซ่อมบำรุงนั่นเองดังนั้นมันจะมีเพียงแค่จุดเดียวที่ลูกค้าสามารถดูแลรถได้นั่นก็คือการ นะครับขออนุญาตปลดล็อกก่อนฮะ เติมน้ำยาปัดน้ำฝนบริเวณนี้ฮะ
<laughs>
ก็โดนแซวไปค่อนข้างเยอะครับว่าแบบ มันคือคล้ายคลึงกับ เขาเรียก อุปกรณ์ที่เราใช้ในบ้านหลายอย่างเหมือนกันแต่ก็แล้วแต่คนมองนะแต่ว่าตรงนี้ต้องมองว่า เขาออกแบบมาให้หาจุดที่ดีที่สุดแล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดออกมาคือเติมบริเวณนี้นั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ครับผม หลังคากระจกใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับเป็น panoramic roof นะครับซึ่งเป็นกระจกทั้งหมด2ชิ้นโดยที่ชิ้นหน้าเนี่ยสามารถเปิดได้
อ๋อโอ้โฮน่าจะได้เปิดได้กว้างอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ครับ กว้างครับก็ยกท่อนนี้ขึ้นมาฮะยกขึ้นมาได้เลย
อืม <chuckles> โอ้โฮล้อหลังก็ขนาดเดียวกันกับด้านหน้าใช่ไหมครับพี่กาย
ครับล้อหลังจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวระบบเลี้ยว4ล้อด้วย
อืม
ครับ
เลี้ยวสี่ล้อนี่คือเขาจะทำงานช่วยในเรื่องเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเวลาถอยจอดอะไรงี้ใช่ไหมครับพี่กาย
ทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ
โดยที่จะแบ่งตามความเร็วที่ใช้อยู่
อืม
ถ้าเป็นความเร็วต่ำขณะที่กำลังถอยรถเข้าจอดอยู่เนี่ยเขาจะเลี้ยวล้อไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน
อืม
ล้อหน้าเลี้ยวซ้ายล้อหลังเลี้ยวขวานะครับเพื่อที่จะช่วยบิดองศาของท้ายรถเนี่ยให้เข้าจอดได้อย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องตีวง
อ๋อ
นะโดยที่ตัวนี้สามารถเลี้ยวได้ 4.5 องศา
โอ้โฮ
นะครับแต่ถ้าเกิดขับความเร็วสูงเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับล้อเขาจะเริ่มเลี้ยวไปในทิศทางเดียวกันแต่องศาจะน้อยกว่าครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้โดยที่ถ้าวิ่งเร็วมากๆเนี่ยเขาจะเลี้ยวโดยประมาณไม่เกิน2องศาโดยประมาณนั้น
อืม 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 อืม
ครับ
ก็ตัวนี้เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยใช่ไหมครับพี่กาย
ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังครับขับเคลื่อนล้อหลังครับ
อ๋อขับเคลื่อนล้อหลังตัวรถนี่มีความดูแบบใหญ่ยาวมากๆเลย <chuckles>
ก็โดยประมาณคือ 5.2 เมตรก็คือตามชื่อเลยครับ EQS ดังนั้นเขาก็มีความเป็น S-Class อยู่ส่วนหนึ่งในตัวของเขาทั้งในเรื่อง
ใช่คือมี S เข้ามานี่แบบ <laughs>
ขนาดในเรื่องขนาดซึ่งถือว่ารถ EQS เนี่ย
อืม
เป็นรถไฟฟ้าที่มีไซส์ใหญ่หรือเรียกว่าเป็นแบบ Luxury BEV ตัวแรกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กในแบรนด์อื่นๆก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ
อืม ครับผม
แต่ว่านี่คือถือว่าเป็นรถไฟฟ้าไซส์เดียวกันกับ S-Class ซึ่งเป็นตัวเดียวในตลาดณตอนนี้เลยครับ
อืมโอ้โฮ หรูหรามากๆเลยมีความโค้งมนมีความเชื่อมต่ออย่างที่พี่กายบอกเนาะเขาพยายามทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแบบ
ครับ ไหลลื่นครับไฟท้ายเป็นแบบ
ไหลลื่น
Full LED แล้วก็เป็น Multi Functionality นะครับก็คือจะเป็นการเคลื่อนไหวได้แล้วยกตัวอย่างเวลาผมเปิด
โอ้โฮ
ล็อกรถเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาแล้วก็ม้วนเป็นขดเกลียวไป
ว้าว
นะฮะซึ่งเป็นการดีไซน์ไฟท้ายแบบ3มิติ
โอ้โฮ
และเช่นกันครับยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของความต่อเนื่องการออกแบบอย่างไฟท้ายก็ยังเชื่อมโยงกันระหว่างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาให้ถึงกันนะครับทำให้ดูสวยงามนะครับแล้วก็เด่นชัดปลอดภัยด้วยฝากระโปรงท้ายก็เป็นไฟฟ้าแล้วก็มี
หรูหรา อืม อืม
Hand Free Access นะครับแล้วก็
อืม
ที่สำคัญครับ เป็นจุดที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็กลัวว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ อืม
จะมีพื้นที่บรรทุกสัมภาระเนี่ยให้ใช้งาน มากน้อยเพียงพอหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมี
ถ้าครับ
trunk space ค่อนข้างจำกัด สำหรับ EQS เนี่ย มีพื้นที่บรรทุกสัมภาระอยู่ที่610 ลิตรครับ
โอ้โฮใหญ่ใหญ่อยู่นะ
แบบนี้นะฮะแบบ fix อย่างนี้แล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้แบบ40 20 แล้วก็40ด้วยครับ
อ๋อบางคนแบบว่าชอบออกรอบบางคนชอบแบบเดินทางแบบครอบครัวสัมภาระเยอะๆเราก็
สบายๆฮะ
สบายๆ
สบายๆถุงกอล์ฟนี่วางได้ 2-3 ลูกนี่สบายๆฮะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคันนี้เขาจะมีตัวที่เป็นยางอะไหล่ให้ไหมครับหรือว่า
ตัวนี้จะเป็นชุดปะยางแบบท้ายฟิตครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วเนาะ
ชุดปะยางฉุกเฉินท้ายฟิตฮะ
จุดที่ชาร์จแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับ
ครับก็หลายคนอาจจะเอ๊ะมันคือ ฝาถังน้ำมันหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะตัวนี้คือช่องชาร์จแบตนะครับของเจ้า EQS นะครับซึ่งตัวนี้ก็รองรับการชาร์จไฟได้ทั้งกระแสไฟตรงและกระแสสลับนะครับซึ่งตัวนี้ก็ อย่างท่อนที่เห็นอยู่เลยเนี่ยเป็น AC ชาร์จนะครับ EQS สามารถรองรับการชาร์จ AC ได้ถึง 22 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ รวมถึงยังรองรับการชาร์จแบบ DC ชาร์จหรือเรียกว่าเป็น Fast Charge ด้วยครับซึ่ง
อืม
DC ชาร์จ สามารถรองรับกำลังไฟชาร์จได้สูงสุดถึง 200 กิโลวัตต์อาวทำให้เจ้า EQS เนี่ยที่มีแบตเตอรี่ขนาด
อืม
107.8 เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 80% ในเวลาเพียง 31 นาที
โอ้โฮเร็วมากๆเลย
ครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 770 กิโลเมตร
<chuckles> อื้อฮือ
นะครับมันถือว่าเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเราออกแบบ ตัว รถเองหรือว่าจะเป็นระบบการชาร์จเองเนี่ยเผื่อไว้สำหรับอนาคตไว้เรียบร้อยแล้ว
เหยียบเบรก แล้วก็ปุ่ม
เนี่ยนี่ครับ
อา ว้าว ข้างในหรูหรามากเลย
ครับผม
คือรุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปที่ถ้าคุณขึ้นรถแล้วเหยียบเบรกเขาจะทำงานเองแต่อันนี้คือยังต้องกดปุ่มอยู่ใช่ไหมครับพี่กาย
ใช่ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานร่วมกับเขาเรียกว่า user profile นะครับดังนั้นก็จะต้องคือเบนซ์จะมองในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานและยังคงให้ลูกค้าเนี่ยหรือผู้ขับขี่เนี่ยยังคงได้อารมณ์เหมือนการขับขี่รถแบบ
อืม
ICE
อา
ดังนั้นก็จะคงมีการ confirm ในเรื่องของการสตาร์ทและที่สำคัญในการเข้าใช้งาน user profile ของเจ้า EQS เนี่ย วันนี้ถือว่าล้ำที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นการตรวจจับ ได้มากกว่ารถทั่วไป
อืม
นะซึ่งหลายคนเห็นละ S-Class เราก็จะมีทั้งในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือ
ครับ
นะ Fingerprint Scan นะครับหรือจะเป็นการล็อกอินผ่านรหัส
อืม ครับผม
นะครับหรือจะเป็นการล็อกอินผ่านการใช้เสียง
อืม
แต่ EQS นี่ยกระดับขึ้นไปอีกครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ
ครับผม
ผู้ขับขี่นั่นก็คือเป็น Face ID
โอ้ Face ID ด้วย <chuckles>
มี Face ID ซึ่งเราจะซ่อนกล้องตัวเล็กๆเนี่ยไว้ที่หน้า Instrument Cluster นะครับเพื่อที่จะฉายมา
อา
detect ว่าใครเป็นคนกำลังขับเจ้า EQS อยู่
อืม ว้าวก็เหมือนคล้ายๆว่า
เนี่ยฮะในกล้องจะเห็นกระพริบอยู่
อาครับผม
นั่นนะฮะคือตัวกล้องที่เขา
อืม
detect
อืม
หน้าของคนขับอยู่ณตอนนี้ว่าเป็นใคร
ว้าวโอ้โฮล้ำไปอีก <chuckles> และตัวโพรไฟล์นี่คือเขาจะมีกำหนดไหมว่าได้เท่าไรหรืออะไรอย่างงี้
ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 7 โปรไฟล์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
โอ้โฮ7 คนเลยโอ้โฮ
โดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งาน user profile เนี่ยเขาก็จะรถยนต์ทั่วไปก็จะให้1คนนั่นก็คือเขาถือว่าคนขับเป็นคนที่สำคัญนะอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วแต่นั้นเวลาเรา
ใช่ ครับ
set up profile เนี่ย โปรไฟล์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอย่าลืมว่าในบางครั้งเราเดินทางมากกว่า1คน
อืม ครับ
แล้วเรามีการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆและมีข้อมูลส่วนตัวไว้ด้วย
อืม
ตัวนี้สามารถแบ่งการเข้า user profile ได้พร้อมกัน2คน
โอ้โฮปกติมันจะคนไหนก็คนหนึ่งก็ทั้งหมดเลย
คนไหนก็ คนนั้นใช่อย่าง S-Class เนี่ยเราแยกที่นั่งเลยมี4ที่นั่งก็ที่นั่งละคนไปเพราะเขามีจอส่วนตัวของเขาเอง
อ๋อ
แต่เจ้า EQS เนี่ยมีจอที่ให้ใช้งานเนี่ยโดยที่เขาเน้นไป2คนก็คือ2คนด้านหน้า
อืม
ดังนั้นหน้าจอ Instrument กับหน้าจอตรงกลางเนี่ยสำหรับคนขับ
ครับผม
User Profile ตัวนี้ก็จะเป็นของคนขับไปนะครับ
ครับ
แต่ส่วนหน้าจอตรงนี้ผมก็สามารถล็อก User Profile ของผมเองได้เพราะว่า
อืม
เจ้า Mercedes มีแอปพลิเคชันเนี่ย
ครับ
เขาจะติดจากโทรศัพท์มือถือดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราใช้งานเนี่ยแน่นอนเราพกโทรศัพท์คนละเครื่อง
ครับ
เวลา Face ID เสร็จแล้วปุ๊บเขารู้แล้ว
อืม
ว่าคนขับเป็นคนนี้คนที่1มาขับ
ครับ
ผมมานั่งข้างนี้ผมก็ล็อก ข้อมูลของผมเข้าไป
อืม
ก็ผ่าน Mercedes Me ของผมดังนั้น Favorite วิทยุต่างๆข้อมูลการตั้งค่าของคนขับผ่าน Mercedes Me ก็จะขึ้นเฉพาะของคนขับ
อืม
ของผมก็จะขึ้นเฉพาะของผม
โอ้ก็คือเขาไม่อยากให้คนนั่งอะเบื่อนั่นเองด้วย <chuckles>
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ให้ง่ายเพราะว่าอย่างเช่นเวลาเราเดินทางไกลๆแล้วมีการสลับเนี่ยเขาบอกว่า
อืม ครับ
โหกว่าเราจะตั้งเบาะเสร็จกว่าเราจะปรับกระจกกว่าจะปรับนู่นปรับนี่
ใช่ๆ
เสียเวลาและที่สำคัญอันตรายครับ
ใช่ ใช่
เพราะเราเนี่ย ผมว่าน้อยคนที่จะ
ๆอืม
ปรับให้เสร็จก่อนออกคือปรับให้เสร็จเนี่ยคือ
<laughs>
ก่อนจะออกเนี่ยมันจะปรับประมาณสัก 60-80% เท่านั้นนะฮะแต่พอขับไปจริงๆแล้วจะมีอีกนิด
อืมอืมๆเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับอีก <chuckles>
จะมีอีกนิด อีกนิด
ครับ
อีกนิดไอ้ตรงเนี้ยมันคือทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ปลอดภัยดังนั้นการที่มี
อืม ใช่
user profile เนี่ยแล้วมีทั้ง Face ID หรือการล็อก user ที่แยกออกจากกันเนี่ย
อืม
มันช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดระยะเวลาของการเปลี่ยนคนขับได้งั้นเวลาผมมานั่งด้านข้างเนี่ยบางทีผมสามารถที่จะเล่นคอนเทนต์ของผมเองฟังวิทยุของผมเองเนี่ย
อืม
โหกว่าจะ search หาใหม่กว่าจะลงเพลงกว่าจะสร้างโปรไฟล์เพลง
อา
playlist เพลงอ๋อไม่ต้องครับมาหมดเลยพลึก
ๆอืมตัวนี้มันก็รองรับพวกYouTube
ทีเดียวเสร็จ
อะไรด้วยใช่ไหม
ได้หมดครับ เล่นอินเทอร์เน็ต YouTube ดูหนัง
โอ้โฮ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการดูแผนที่แล้วก็การทำงานร่วมกันกับ
อืม
คนขับนะครับเพราะ
อืม
สาเหตุที่เราออกแบบหน้าจอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเรียกตัวหน้าจอตัวนี้นะฮะว่า
ครับ
Co-Driver Display
อืม
แต่หน้าจอทั้งหมดเนี่ยทั้งผืนหมดเลยเนี่ยเราเรียกว่า MBUX Hyper Screen
โอ้โฮ
ซึ่งมีขนาดทั้งหมดเนี่ยยาว 56 นิ้ว
เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นดูมันยาวตั้งแต่ฝั่งนู้นยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ
ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้ศัพท์ที่ผมกำลังจะพูดอยู่เนี่ยมัน
ใหญ่โต
เราไม่แทบจะไม่เคยใช้ในวงการรถยนต์เลย ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หน้าจอแบบ OLED
อา
LED นะฮะ
ครับ
ก็วงการรถยนต์ก็ไม่มีใครที่จะใช้ตัว OLED LED
ใช่ๆ
ความยาว 56 นิ้ว นี่มันคือความยาวทีวี มันไม่ใช่ความยาวหน้าจอในรถ
<chuckles>
CPU
อืม
8 core
อืม8 คอ
RAM 24 กิก
โอ้โฮ
Hard Disk SSD
โอ้โฮ
มีการ์ดจอแยกออกมาสำหรับที่จะใช้ในการประมวลผลกราฟิกต่างๆในรถ
ว้าว
ครับ
<laughs> ปกติ
นี่คือ EQS ครับ
อื้อฮือคุณจะได้อะไรที่มันแบบ รวดเร็วทันใจเพราะว่าเห็นว่ามันลื่นมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับลื่นมากเลยฮะ ดูเนี่ยฮะ
โอ้โฮแล้วแบบชัด ชัดมากๆอื้อฮือ
ใช่ครับชัดมากนี่ฮะ
ว้าว
เร็วมากเร็วเร็วสุดๆนะฮะ
เร็วเร็วมากเลยครับ
เราลองไปดูสนามบินสุวรรณภูมิกันเนี่ยจะเป็นตึกจริงๆ รูปตึกจริงๆนะฮะ
โอ้โฮ
นี่ฮะ นี่คือรูปสนามบินนะฮะ
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
นี่ฮะ สังเกตมันติดมือผมมากเหมือนผมกำลังเล่นเกมอยู่เลย
ใช่ๆๆ
แม้ขนาดชื่อโรงแรมผมยังเห็นเลยฮะเห็นไหมฮะ
ใช่ ว้าว
นี่ฮะละเอียดขนาดนี้เลยครับ
<chuckles>
ด้วยการประมวลผลความเร็วต่างๆ ที่เจ้า EQS เขามีเนี่ยก็
อืม
คือเรียกได้ว่าเราล้ำไปถึงขั้นไหนรู้ไหมฮะ
ครับ
เห็นจุดเล็กๆตรงนี้ไหมฮะ นี่ฮะ นี่คือตำแหน่งพิกัดดาวเทียมที่อยู่บนโลกจริงๆนะครับเนี่ย
โอ้โฮ
ซึ่งดาวเทียมพวกนี้เราใช้สำหรับสัญญาณ GPS มันจะมีอยู่ประมาณ24 ใช้จริง 21 แล้วเผื่อ buffer 3 โดยประมาณนะอันนี้ผมเป็นข้อมูลในอดีตไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยมีเพิ่มเติมหรือยังนะฮะแต่ว่า
ครับผม ครับ
นี่คือเอาไว้ให้เรารู้ว่าณขณะที่เรากำลังอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ
ครับผม
ใช้งานจากสัญญาณดาวเทียมเป็นตัวไหนนี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ย
อืม
จุดอันนี้เป็นตำแหน่งดาวเทียมจริงๆเพราะว่ารถเนี่ยจะทราบเวลาจากระบบออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าหรือ
โอ้โฮ
status ของกราฟิกต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบ real time
โอ้บางคนอ่ะเขาอาจจะคิดว่ารถไฟฟ้ามันน่าจะเหมือนกันหมดแหละแต่เจอ
นึกนะฮะ
อย่างนี้เข้าไปผมแบบมันล้ำล้ำมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็จะครบถ้วนฮะก็ทั้งเล่นกราฟิกอะไรต่างๆนะครับเล่นดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดนะฮะ
อืม
หรือจะปรับ ambient light ต่างๆในรถก็ได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาอยู่ในโหมดที่เรียกว่าโหมดพิเศษที่สุดนะฮะอย่างโหมด Energy Shine เนี่ยก็คือเวลาวิ่งเนี่ยไฟเขาจะวิ่งตามความเร็วแต่ด้วยตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังรีวิวอยู่เนี่ยคือ
โห จอดอยู่
รถเราจอดอยู่ไฟเขาก็จะดับไปนะฮะ
อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ยถัดมาก็คือแต่ผมจะเปิดให้ดูในส่วนของไฟที่
อ่า
ให้เห็นชัดเจนได้ง่ายมากขึ้นนี่เลยครับ
อือหือ โอ้โห เดี๋ยวนี้แบบ RGB คนแบบชอบแน่นอนแล้วยิ่งแบบวิ่งเป็นแบบ ไล่สีอย่างนี้แบบโอ้โห
ใช่ครับก็จะค่อยๆที่จะเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆทำให้เหมือนไฟเขาดู มีชีวิตนะฮะลื่นไหลต่างๆแล้วก็การออกแบบก็คือจะแนบคู่กันกับตัวแดชบอร์ดไปแล้วก็
อืม อืม
ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะวิ่งตาม ความเร็วเนี่ย
ครับ
ถ้ามันวิ่งยังไงแล้วมันไปยังไงนะครับมันมี
อืม
วิธีที่ทำให้เห็นภาพได้ด้วยการปรับแอร์นั่นเองเพราะการปรับแอร์เขาก็จะให้เราทราบถึงบรรยากาศของรถว่าตอนนี้แอร์ที่เราปรับเนี่ยมันเป็นบรรยากาศประมาณไหนอย่างเช่นแบบนี้ฮะ
อืม
เขาก็จะวิ่งไล่ไปถึงประตูด้านหลังเลยนะฮะ
โอ้ <laughs>
ซึ่งตอนขับก็จะวิ่งแบบนี้เหมือนกันนะฮะแต่วิ่งย้อนทางคือวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้าแต่ตอนปรับแอร์เนี่ยวิ่งจากข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ย
อ่า อ๋อ
ฮะก็จะวิ่งแบบนี้ไปยาวยันประตูต่อเนื่องไปยันข้างหลังเลยฮะ
<laughs>
นะฮะ
โหเขาไม่ได้แค่ใส่ใจ ในส่วนอื่นนะครับยังมีลูกเล่นที่เขาแบบพยายามทำให้รู้สึกว่ารถน่ะมันถูกพัฒนาขึ้นรถทำให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับแล้วก็เติมเต็มในส่วนของอรรถรสในการขับขี่เพราะว่ารถไฟฟ้านี่แน่นอนไม่มีเครื่องยนต์แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียง
อืม
หรือในเรื่องของ feeling ต่างๆเนี่ย
ใช่
ก็อาจจะเขาเรียกว่าบางคนหลงไหล
ครับ
ในอารมณ์การขับขี่แบบเครื่องยนต์ ICE
อืม
แต่พอเป็นรถไฟฟ้าไม่มีเครื่องแล้วเนี่ย
อืม
เราก็พยายามที่จะเติมเต็มความรู้สึกหรือประสบการณ์ในการขับขี่ให้ยังคง คล้ายคลึงแล้วก็เพิ่มทำให้รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อ
ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่าตอนนี้เนี่ย จะได้ยินว่าเป็นเสียงบางๆ
ครับ
โอเคก็จะได้ยินเสียงกราฟิกอาจเหยียบเบรกเลยครับ
อ่าครับ เยี่ยมครับ
นะครับ
อ๋อบึงบึง
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้ลองเหยียบคันเร่งดูครับ เหยียบลึกๆเลยครับเหยียบปล่อยเบรกปล่อยเบรกครับ
ผมปล่อยเบรกเนาะ โอเคเหยียบลึก
เนี่ยฮะได้ยินเสียงไหมฮะ
ๆอืมอ๋อ ก็ดูเหมือนแบบว่าโลกอนาคตดี
ใช่ดูเหมือนโลกอนาคตก็มีให้เลือกตามโหมด Dynamic Select นะครับแล้วก็
<laughs> ครับ
จะมีให้เราสามารถที่จะเลือกปรับ ธีมของเสียงได้นะครับตัว
อ
Sound Experience เนี่ย
ื ม อืม
ลองเหยียบคันเร่งค้างไว้ฮะ
อืม มันก็จะเป็นแบบ พยายามทำให้ดูมันเหมือนแบบไฟฟ้ายุคอนาคตอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับลองเหยียบอีกทีเสียงเนี่ยจะ ได้อีก feel หนึ่ง
อ่า
แล้วเวลาเบรกก็จะเป็นอีก feel หนึ่งคือมันก็เรียกว่า มันได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เขาเรียกบรรยากาศในการขับขี่ที่แปลกใหม่สำหรับโลกอนาคตนะครับสำหรับตัว EQS ที่จะพยายามที่จะเติมเต็มประสบการณ์ให้
ครับ อืม อืม
รู้สึกถึง ความล้ำสมัยแต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศในการขับขี่ในรูปแบบที่เราคุ้นเคยอยู่
ครับ อ๋อใช่คือบางคนน่ะขับรถไฟฟ้า
ครับผม
บางแบรนด์มันอาจจะแบบเงียบๆแบบไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่นี้มันมีเสียงทำให้เวลาเราขับขี่หรืออะไรเนี่ยมันดูยังมีอรรถรสอยู่
ครับ
อืมแล้วก็เอองานประกอบเขายังคงความหรูหราเช่นเดิมเนาะ
ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz
<laughs> ด้านบนก็เป็น
Micro Cut เป็นวัสดุใหม่นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะช่วย
อืม
นอกจากทำให้ดูมีมิติในเรื่องของตัวเบาะเขาจะเป็นออกจะเป็นหนังที่จะได้ความรู้สึกเป็นแบบเงาเงากึ่งด้าน
ครับ
ตัวนี้ก็มาช่วยทำให้บรรยากาศดูมีความเป็นสปอร์ตเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น AMG Interior Package
อ
แล้วก็สังเกตืได้ว่าพวงมาลัยจะเป็น3ก้านตัดล่างแล้วก็แดชบอร์ดสีเทาแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงเพื่อเพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตนะครับ
ม อืมครับ
ให้เจ้า EQS เนี่ยดูมีทั้งอารมณ์ในเรื่องของความหรูหรานะครับ
ว้าว
อารมณ์ในเรื่องของความล้ำสมัยในโลกอนาคตแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตจาก
ครับ
AMG เข้ามาคือผสมผสานทุกอย่างให้เข้ากัน
อืม
ครับ
แล้วก็ไอตัวนี่คือเขากันน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ก็คือจะช่วยลดการยึดเกาะแล้วก็ทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็เป็นแบบแห้งเร็ว
อืม
ครับ
โอ้โหเราดู นี่พวงมาลัย
ครับ
ท้ายตัดนี่แล้วก็
ใช่ครับ
ตัวนี้เขาก็มีพวกระบบการขับขี่ใช่ไหมครับเช่นตัวที่
มีครับมี
ถ้ารถปกติก็คือ Adaptive Cruise Control อะไรอย่างเงี้ย
ครับตัวนี้จะเป็น Driving Assistant Package แบบ Full Pack หรือเรียกได้ว่าเป็น Semi Autonomous Drive ที่สูงที่สุดในตลาดบ้านเรานะครับโดยที่
อือหือ
จริงๆแล้วรถเขาสามารถที่จะขับขี่ด้วยตัวเองได้เป็นแบบ Auto Pilot แต่ว่าในเวอร์ชันของ EQS เนี่ยเราสงวนไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นและช่วยลดอุบัติเหตุก็คือรถเขาจะมีกล้อง3มิติ
อืม ครับผม
เป็น 3D Camera เนี่ยที่ตรวจจับร่างกายของผู้ขับขี่ทั้งร่างกายเลย
อืม
นะดังนั้นรถก็จะรู้เลยว่า ผู้ขับขี่เนี่ยอยู่ในสถานะแบบไหนพร้อมขับรถหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมี
ครับ
ผู้ขับขี่อาจจะมีปัญหาสุขภาพแล้วเกิดช็อกหมดสติขณะขับรถอยู่
อืม ครับ
ในขณะที่ใช้ตัว Driving Assistant Package เนี่ย
ครับผม
ไอ้เจ้า EQS เนี่ยก็คือจะเข้ามาช่วยขับให้
อืม
ประคองรถให้นะครับค่อยๆชะลอความเร็วจอดข้างทาง
อืม
ปลดล็อกรถเปิดไฟขอทางนะครับแล้วก็โทรออกเพื่อแจ้งพิกัดของรถคันนี้เพื่อเรียกรถ ambulance แล้วก็รถสไลด์เข้ามาในที่เกิดเหตุครับโดยที่ คิดง่ายๆว่าเดินทางคนเดียวแล้วคนขับหมดสติไปแล้ว
อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับยกตัวอย่าง Apple Watch ที่มีการเกิดอุบัติเหตุเขาก็
โทรออกอัตโนมัติ
อ่า
แต่อันนี้เนี่ยก่อนจะโทรออกอัตโนมัติลองดู process ที่เขาทำตรวจจับเราค่อยๆประคองพวงมาลัยค่อยๆลดความเร็ว
อืม อืม
ชิดข้างทางปลดล็อกรถโทรออกรายงานโหคือมัน
อืม
เรียกได้ว่ามันช่วยนอกจากช่วยในเรื่องของชีวิตและความปลอดภัยของผู้ขับขี่เองแล้วด้วยเนี่ย
ครับ
ยังลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ด้วย
โอ้
สำหรับ Emergency Stop
โอ้โห <laughs> นี่อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ปีหน้าใช่ไหมครับเราจะได้เห็นเจ้าตัวนี้
เร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับ EQS ในเวอร์ชันบ้านเราที่ทางผู้บริหารได้แจ้งไปนะครับเมื่องานเปิดตัวที่ผ่านมานะครับที่พานักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนไปชมที่โรงงานประกอบแบตเตอรี่ครับดังนั้น
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ อืม อืม อืม
EQS นี่เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดบ้านเรา หลายอย่างแน่นอนต้องรอติดตามชมเลยครับ
อืม <laughs> โอเคก็วันนี้เราได้รู้ถึงเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าล้ำมากๆแล้วก็ที่กำลังจะเปิดตัวที่จะเอาไปโชว์ในงาน
ครับ
Motor Expo
ครับ
ใช่ไหมครับผม ก็นั่นแหละครับมันมีรายละเอียดยิบย่อยเต็มไปหมดเลยวันนี้เราก็พามาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับผมก็วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่กายมากๆเลยขอบคุณครับที่สำหรับ
ครับ ขอบคุณมากๆเช่นกันครับขอบคุณครับ
มอบข้อมูลให้เรานะครับผมก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง
ครับ
Wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงวันนี้ผมกับพี่กายต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ